สวัสดีครับพบกับรายการมาแรงกับ BangKoklaww นะครับยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับติวเตอร์ซีวิคนะครับเราอยู่กันใน อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วสำหรับฎีกาในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในบทบันในเล่มที่ สิบ เหมือนเดิมนะครับซึ่งประเด็นในวันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นในเรื่องของละเมิดนะครับและมีประเด็นสอดแทรกไปถึงในเรื่องของหนี้ด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างประเด็นคำถามกันเลย นะครับคำถามก็คือศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้นายจ้างลูกจ้างแล้วก็บุคคลอื่นเนี่ยต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิด ประเด็นก็คือไอ้ตัวนายจ้างเนี่ยเขาก็ได้ชำระหนี้ตามคำพิพากษาไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามก็คือนายจ้างจะสามารถมาไล่เบี้ยลูกจ้างแล้วก็บุคคลอื่นเนี่ย เห็นไหม ไล่เบี้ยได้ไหมนะให้ชำระเงินให้แก่นายจ้างเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็ได้เพียงใดนะครับนี่คือประเด็นคำถามของเราในวันนี้นะฮะซึ่งก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของละเมิดแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของหนี้ก็คือการรับช่วงสิทธิ์มาไล่เบี้ยเนี่ย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับก่อนอื่นเรามาดูหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของละเมิดกันก่อนเมื่อพูดถึงละเมิดเนี่ยเราก็จะนึกถึงมาตราอะไรครับสี่สองศูนย์ ใช่ไหมครับสี่สองศูนย์จะเป็นตัวบอกเราครับว่าผู้ใดเนี่ยที่มันจงใจหรือประมาทเนี่ยแล้วไปทำโดยผิดกฎหมายต่อบุคคลอื่นทำให้บุคคลนั้นน่ะมันเสียหายไม่ว่าจะเสียหายแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี เห็นไหมครับไอ้ผู้นั้นคือผู้ทำละเมิดใช่ไหมครับและมันก็จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการละเมิดที่มันทำเนี่ย นึกออกไหมครับดังนั้นเราก็จะได้แหละ ว่าไอ้ตัวผู้ทำละเมิดเนี่ยเวลามันไปทำละเมิดแล้วมันเกิดเป็นความเสียหายขึ้นต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนใช่ไหมครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คือมันมีในบางกรณีครับที่บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ผู้ทำละเมิดแต่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ครับให้เขาเนี่ยเข้ามาร่วมรับผิดกับตัวผู้ทำละเมิดด้วย นึกออกไหมแต่เขาไม่ใช่คนทำละเมิดนะแต่เขาจะต้องเข้ามาร่วมรับผิดกับตัวผู้ทำละเมิดด้วยเช่นอะไรครับเช่นในกรณีของนายจ้างลูกจ้างแบบนี้ถ้าสมมุติว่าลูกจ้างไปทำละเมิดในทางการที่จ้าง นะฮะกฎหมายบอกว่าตัวนายจ้างก็ต้องเข้ามาร่วมรับผิดกับลูกจ้างด้วย นะจากการละเมิดที่ลูกจ้างทำหรือกรณีของผู้เยาว์ผู้เยาว์ไปทำละเมิดแบบนี้ ตัวบิดามารดาหรือผู้ที่ปกครองดูแลผู้เยาว์อยู่ในขณะนั้นก็จะต้องเข้ามาร่วมรับผิดกับตัวผู้เยาว์ด้วย เห็นไหมฮะดังนั้นในบางกรณีครับมันมีกรณีที่ตัวบุคคลอื่นเนี่ยจะต้องเข้ามาร่วมรับผิดกับตัวผู้ทำละเมิดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นของนายจ้างลูกจ้างนะดังนั้นเรามาดูประเด็นนี้กันครับในกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยเขาได้ไปทำละเมิดในทางการที่จ้างกฎหมายก็จะกำหนดเอาไว้ในมาตราสี่สองห้าครับ สี่สองห้าบอกเราว่าอะไรบอกเราว่านายจ้างจะต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้าง เห็นไหมครับในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้าง พูดง่ายๆก็คือลูกจ้างอ่ะเขาได้ไปทำละเมิดในทางการที่จ้างอ่ะนายจ้างก็จะต้องเข้ามาร่วมรับผิดด้วยนั่นเองเห็นไหมครับคำว่าในทางการที่จ้างคืออะไรนะครับก็เป็นการที่ลูกจ้างเขาทำตามคำสั่งที่นายจ้างมอบหมายครับทำในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายมาหรือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับนายจ้างเพื่อประโยชน์ของนายจ้างแบบนี้ครับเช่นลูกจ้างเป็นลูกจ้างในตำแหน่งพนักงานขับรถ เห็นไหมครับก็มีหน้าที่ในการขับรถขนส่งสินค้าไปส่งสินค้าให้แก่นายจ้างตามคำสั่งใช่ไหมครับหรือเพื่อประโยชน์ของนายจ้างทีนี้มันก็ไปขับรถโดยประมาทนะครับอาจจะไปเมาแล้วขับหรือขับรถด้วยความเร็วไปชนกับบุคคลคนหนึ่งเข้าเห็นไหมครับทำให้บุคคลนั้นเน่ยเขาได้รับความเสียหายนะครับอาจจะเป็นการบาดเจ็บเห็นไหมหรือถึงแก่ชีวิตเลยก็ดีอย่างเงี้ยครับมันก็คือการที่ลูกจ้างเขาไปทำละเมิดไงใช่ไหมซึ่งมาตราสี่สองห้าก็จะบอกเราว่านายจ้างก็จะต้องร่วมรับผิดกับตัวลูกจ้างด้วย เห็นไหมครับแต่ถามว่านายจ้างใช่คนทำละเมิดไหมไม่ใช่นะครับเขาเป็นบุคคลอื่นแต่ว่าเขาจะต้องมาร่วมรับผิดกับตัวลูกจ้างด้วยเพราะลูกจ้างเขาไปทำละเมิดเห็นไหมครับไม่ใช่คนทำละเมิดแต่ต้องซวยไปด้วยนะครับทีนี้ครับมันก็เลยต้องมี มาตราสี่สองหกเข้ามาครับสี่สองหกเนี่ยจะเป็นตัวบอกเราว่าถ้านายจ้างอ่ะ นายจ้างเนี่ยเขาต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนใช่ไหม ซึ่งถ้านายจ้างได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนไปแล้วเนี่ย นายจ้างสามารถที่จะมาไล่เบี้ยกับตัวลูกจ้างได้ เห็นไหมครับสี่สองหกบอกว่าชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้าง เห็นไหมครับยกตัวอย่างแบบนี้ครับ สมมติว่าเนี่ยสองคนนี้มันคือนายจ้างลูกจ้างกันครับ แล้วทีนี้ลูกจ้างอ่ะมันไปทำละเมิดเกิดขึ้นนะครับทำให้บุคคลอื่นเนี่ยบุคคลภายนอกเนี่ยได้รับความเสียหายสมมุติว่ามันมีค่าสินไหมทดแทนจำนวน หนึ่งแสน บาทแน่นอนตัวลูกจ้างคือตัวผู้ทำละเมิดใช่ไหมครับดังนั้นไอ้ตัวลูกจ้างเนี่ยก็จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวนนี้ ถูกไหมแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะนายจ้างเนี่ยไม่ใช่คนทำละเมิดฮะ แต่ก็จะต้องร่วมรับผิดกับตัวลูกจ้างด้วยเพราะลูกจ้างมันไปทำละเมิดในทางการที่จ้างด้วยผลของมาตราสี่สองห้า ใช่ไหมครับทีนี้ครับมาตราสี่สองหกก็จะบอกเราต่อครับ ว่าในจ้างเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน หนึ่งแสน บาทตรงนี้เนี่ยไปแล้ว นะครับนายจ้างก็สามารถที่จะมาไล่เบี้ยวกับตัวลูกจ้างได้ให้ลูกจ้างเนี่ยใช้ค่าสินไหมที่นายจ้างจ่ายไป หนึ่งแสน บาทตัวนี้คืนให้แก่นายจ้างเห็นไหมครับมาไล่เบี้ยวกับลูกจ้างได้เห็นไหมครับดังนั้นเราก็สามารถตอบประเด็นของเราในวันนี้ได้แล้วถูกไหมครับ ว่านายจ้างที่ได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนไปแล้วก็สามารถมาไล่เบี้ยวกับตัวลูกจ้างได้นะครับแต่ประเด็นของเรายังไม่หมดแค่นั้นครับเพราะมันมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับดังนั้นประเด็นของเราเนี่ยนอกจากในเรื่องของละเมิดแล้วมันก็จะโยงไปในเรื่องของลูกหนี้ร่วมด้วยนะครับเรามาลองดูในเรื่องลูกหนี้ร่วมกันก่อนนะครับดูนะฮะ นี่คือเจ้าหนี้ นะครับส่วนสามคนนี้เป็นลูกหนี้ร่วมกันลูกหนี้ร่วมคืออะไรฮะลูกหนี้ร่วมมันก็คือไอ้สามคนนี้ มันคือบุคคลที่จะต้องร่วมกันรับผิดชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ เห็นไหมครับสมมุติว่ามันเป็นหนี้ สามแสน บาทไอ้สามคนนี้เป็นลูกหนี้ร่วมนะครับมันก็มีหน้าที่ร่วมกันแท็กทีมกันรับผิดชำระหนี้ให้แก่ตัวเจ้าหนี้นั่นเองเห็นไหมสามคนนี้ก็เป็นลูกหนี้ร่วม นะครับที่นี่ประเด็นในเรื่องของลูกหนี้ร่วมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับประเด็นฎีกาของเราเนี่ยมันก็จะมีมาตราสองเก้าหนึ่งเข้ามาครับมาตราสองเก้าหนึ่งเนี่ยให้เรามองในมุมของเจ้าหนี้นะครับมันบอกว่าเจ้าหนี้ มันมีสิทธิ์ให้บรรดาลูกหนี้ร่วมเนี่ยคนใดคนหนึ่งก็ได้เนี่ย ชำระหนี้เนี่ยให้ทั้งหมดเลยก็ได้ ใช่ไหมครับหรือจะให้แต่ละคนเนี่ยชำระบางส่วนก็ได้ พูดง่ายๆก็คือสมมุติว่ามันเป็นหนี้ สามแสน บาทใช่ไหมครับนี่คือเจ้าหนี้ ส่วนสามคนนี้คือลูกหนี้ร่วมนะครับเป็นหนี้ สามแสน บาทนั่นหมายความว่าไอ้หนี้ สามแสน บาทเนี้ครับด้วยผลของมาตราสองเก้าหนึ่งเนี่ยเจ้าหนี้อาจจะมาเรียกให้ ในเสื้อฟ้าคนนี้จ่ายทั้งหมด สามแสน บาทเลยก็ได้เห็นไหมครับเขาเรียกว่าชำระหนี้โดยสิ้นเชิง เนอะไหมฮะมันจะมาเรียกให้คนนี้คนเดียวจ่าย สามแสน เลยก็ได้หรือมันจะมาเรียกให้คนนี้จ่าย หนึ่งแสน แล้วก็คนละ หนึ่งแสน แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับพูดง่ายๆก็คือจ่ายยังไงก็ได้อะให้สุดท้ายแล้วเจ้าหนี้มันได้รับชำระหนี้ครบถ้วนอะสมมุติว่ามันมาเรียกให้ในฟ้าเนี่ย จ่าย สามแสน บาท เห็นไหมมันก็สามารถทำได้ในฟ้าจะไปอ้างได้ไหมว่าให้ไปเฉลี่ยเรียกเอากับคนอื่นบ้างคนละแสนแบบนี้อ้างได้ไหมอ้างไม่ได้เพราะสามคนนี้มันมีหน้าที่ร่วมกันในการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้จนครบจำนวนยอดหนี้อ่ะ นึกออกไหมครับหรือถ้าสมมุติว่าในฟ้าเนี่ยมันจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสน บาท ใช่ไหมจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสน บาทแต่หนี้มันก็ยังไม่ครบหนี้มันเหลืออีก สองแสน บาทซึ่งเจ้าหนี้ก็สามารถมาเรียกให้นายฟ้าจ่ายอีก สองแสน บาทก็ได้นายฟ้าจะอ้างว่าตัวเองจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสน ให้ไปเรียกกับคนอื่นบ้างแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ เห็นไหมครับพูดง่ายๆก็คือตราบใดที่หนี้มันยังไม่หมดนะครับสามคนนี้มันก็ยังคงมีหน้าที่ร่วมกันในการชำระหนี้ให้มันหมด เห็นไหมครับนี่คือในมุมของเจ้าหนี้นะครับจะเรียกให้คนใดคนใดคนหนึ่งเนี่ยจ่าย สามแสน เลยก็ได้นะครับหรือจะให้จ่ายบางส่วนก็ได้จ่ายยังไงก็ได้ให้หนี้มันหมดอ่ะนี่คือในมุมของเจ้าหนี้นะครับตามมาตราสองเก้าหนึ่งนะครับแต่นะครับเราลองมาดูในมุมของลูกหนี้กันบ้างครับ ในมุมของลูกหนี้เนี่ยมันมีมาตราสองเก้าหก สองเก้าหกบอกว่าระหว่างลูกหนี้ร่วมด้วยกันเองเนี่ยต่างคนต่างต้องรับผิดชอบเป็นส่วนเท่าๆกัน พูดง่ายคือเรามองในมุมของลูกหนี้นะสามคนนี้มันเป็นลูกหนี้ร่วมกันใช่ไหม ในวงของลูกหนี้ด้วยกันเองเนี่ยหนี้มันมี สามแสน ใช่ไหมก็เท่ากับว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีส่วนรับผิดคนละ หนึ่งแสน บาท เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นในมุมของเจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้จะเรียกให้ใครจ่าย สามแสน ก็ได้ นะฮะตามมาตราสองเก้าหนึ่งแต่นี่เราดูในมุมของลูกหนี้ร่วมด้วยกันเองก่อน นะฮะในมุมของวงลูกหนี้ร่วมเนี่ย มันก็แบ่งสัดส่วนความรับผิดกันคนละ หนึ่งแสน ไงนั่นหมายความว่าสมมุติว่าถ้าในฟ้าเนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยมันเรียกให้ในฟ้าจ่าย สามแสน บาทแล้วในฟ้าจ่ายไป สามแสน บาท เห็นไหมนั่นหมายความว่าในฟ้าสามารถรับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้แล้วมาไล่เบี้ยให้กับในเหลืองนางเขียวซึ่งเป็นลูกหนี้ร่วมคนอื่นๆเนี่ยให้จ่ายให้แก่ในฟ้าคนละ หนึ่งแสน บาทได้เห็นไหมครับเพราะในมุมของลูกหนี้ร่วมด้วยกันน่ะในฟ้ามันรับผิดแค่ หนึ่งแสน บาทแต่มันจ่ายไป สามแสน ดังนั้นอีก สองแสน มันเป็นส่วนของลูกหนี้ร่วมคนอื่นๆเห็นไหมครับนี่คือในมุมของลูกหนี้ นะฮะแต่ถ้าถามในมุมของเจ้าหนี้เจ้าหนี้จะมาเรียกให้ไอเนี่ยจ่าย สามแสน เลยก็ได้ เห็นไหมครับนี่คือประเด็นในส่วนของลูกหนี้ร่วม นะครับทีนี้ครับ เมื่อเราได้อย่างนี้ฮะเราลองมาดูข้อเท็จจริงในฎีกากันครับเป็นฎีกาที่ สี่สามแปดสอง ปีหกหก นะครับข้อเท็จจริงก็คือในคดีก่อนนะครับมันเท้าความไปถึงคดีก่อน นะครับคดีก่อนเนี่ยมันมีนายปอปาครับ คือคนนี้ นายปอปากับนายเหลือง มันเป็นผู้ทำละเมิดด้วยกันทั้งคู่ เห็นไหมครับนายปอปาเป็นผู้ทำละเมิดนายเหลืองก็เป็นผู้ทำละเมิด ใช่ไหมครับดังนั้นนะฮะนายปอปากับนายเหลืองเนี่ยมันเลยต้องร่วมกันรับผิดชำระหนี้ ชำระค่าสินไหมทดแทนจากการที่มันสองคนเนี่ยร่วมกันทำละเมิด เห็นไหมครับเป็นจำนวน เก้าแสน บาท เห็นไหมครับดังนั้นถ้าสมมุติเราคุยกันในมุมของลูกหนี้เนี่ย ในมุมของลูกหนี้เนี่ยนายปอปา ก็จะมีสัดส่วนความรับผิดแบ่งกับนายเหลืองคนละเท่าไหร่ครับ สี่แสนห้าหมื่น เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นในมุมของเจ้าหนี้เนี่ย โจทก์ทั้งสามซึ่งเป็นเจ้าหนี้จะมาเรียกให้ปอปาจ่าย เก้าแสน เลยก็ได้ เห็นไหมหรือจะมาเรียกให้ในเหลืองจ่าย เก้าแสน เลยก็ได้ นะครับแต่ในมุมของลูกหนี้ด้วยกันเองเนี่ยมันแบ่งสัดส่วนความรับผิดเท่ากันก็คือคนละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นคือมันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ต้องมาร่วมรับผิดในกรณีนี้ด้วยคือใครครับคือนายเข้มครับ ซึ่งเป็นนายจ้างของปอปา เห็นไหมครับก็ตามหลักกฎหมายที่เราคุยกันมาเลยคือนายจ้างจะต้องมาร่วมรับผิดกับลูกจ้าง ซึ่งทำละเมิดไปในทางการที่จ้างด้วย ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยนายเข้มซึ่งเป็นนายจ้างก็เลยจะต้องมาร่วมรับผิดกับปอปา เห็นไหมครับในหนี้ละเมิดที่ปอปาได้ก่อขึ้นด้วยเห็นไหมสุดท้ายแล้วสามคนนี้ก็เลยถูกศาลพิพากษาเนี่ยให้ร่วมกันชำระหนี้จำนวน เก้าแสน บาทนะครับสมมุติว่า เก้าแสน บาท เห็นไหมฮะทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับ แน่นอนเมื่อมันโดนพิพากษาให้ร่วมกันชำระหนี้จำนวน เก้าแสน บาทไอ้สามคนนี้มันก็เลยเป็นลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษาใช่ไหมครับแล้วผลของลูกหนี้ร่วมคืออะไรฮะเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะมาเรียกให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยชำระ เก้าแสน เลยก็ได้ ฮะเจ้าหนี้ก็เลยมาเรียกเอากับตัวนายจ้างครับเพราะคิดว่านายจ้างเนี่ยต้องมีตังจ่ายแน่ๆ เห็นไหมครับผลที่เกิดขึ้นคือนายจ้างก็เลยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน เก้าแสน บาทตัวนี้ไปให้แก่โจทก์ทั้งสามเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับเมื่อนายจ้างจ่ายค่าสินไหมทดแทน เก้าแสน บาทไปแล้วก็เลยกลับมาไล่เบี้ยวกับตัวลูกจ้าง สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็ในเหลืองอีก สี่แสนห้าหมื่น ใช่ไหมครับตามจำนวนที่นายจ้างได้จ่ายไป ทีนี้ครับประเด็นก็คือไอ้ลูกจ้างไม่มีปัญหาหรอก สี่แสนห้าหมื่น ก็ยอมจ่ายให้นายจ้างไปแต่ไอ้ในเหลืองเนี่ยครับมันไม่ยอมจ่ายครับ มันไม่ยอมจ่ายให้นายจ้างเวลาที่นายจ้างมาไล่เบี้ยนายจ้างเนี่ย ในเข้มเนี่ยเขาก็เลยฟ้องครับฟ้องในเหลืองเป็นจำเลยในคดีนี้เห็นไหมครับนายจ้างเนี่ยเป็นโจทก์เข้ามาฟ้องในเหลืองเป็นจำเลยในคดีนี้ นะครับทีนี้ครับในเหลืองมันก็ให้การต่อสู้ว่าอะไรครับ มันให้การต่อสู้ว่าเนี่ย เราเป็นลูกหนี้ร่วมกันสามคนน่ะลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษาเนี่ยเราเป็นลูกหนี้ร่วมกันสามคนใช่ไหมดังนั้นหนี้มันมี เก้าแสนน่ะเราก็ต้องแบ่งสัดส่วนความรับผิดคนละส่วนเท่าๆกันสิก็คนละ สามแสน สิ นึกออกไหมฮะ มันสู้แบบนี้ครับว่าลูกหนี้ร่วมมีสามคนนะมาตราสองเก้าหกก็บอกให้แบ่งสัดส่วนความรับผิดเท่าๆกันดังนั้นหนี้ เก้าแสน ก็คนละ สามแสน ไง ฮะในเข้มเนี่ยจะมาเรียกตัวเอง สี่แสนห้าหมื่น เลยได้ไหมไม่ได้มันสู้อย่างนี้ฮะนี่คือข้อต่อสู้ของตัวในเหลืองซึ่งเป็นจำเลย นะครับทีนี้ก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นว่าไอ้ข้อต่อสู้แบบนี้มันฟังขึ้นหรือไม่ เห็นไหมฮะเรามาลองดูถ้อยคำในฎีกากันฮะ ดูนะครับ ฎีกานะครับเขาก็บอกข้อเท็จจริงกับเราก่อนว่าตามคำพิพากษาในคดีก่อนเนี่ยไอ้ตัวโจทก์เนี่ย โจทก์ก็คือโจทก์ในคดีนี้ก็คือในไอ้ตัวนายจ้างอะครับมันเป็นนายจ้างของปอปา ใช่ไหมครับซึ่งปอปาได้ไปทำละเมิดในทางการที่จ้างดังนั้นความรับผิดของโจทก์อะโจทก์ต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะวินิจฉัยในส่วนของความรับผิดของตัวโจทก์ นะครับสำหรับคดีก่อนนะทีนี้ครับความรับผิดของจำเลยล่ะ จำเลยก็กระทำด้วยความประมาทเลินเล่อเห็นไหมครับมันเป็นเหตุให้ตัวปอปาเนี่ยเบียดบังเอาหุ้น เห็นไหมครับไปโดยทุจริตก็เป็นการทำละเมิดเห็นไหมครับดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็นข้อเท็จจริงที่เราคุยกันไงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ปอปากับไอ้ตัวในเหลืองเนี่ยมันก็เลยต้องร่วมกันรับผิดในผลแห่งการละเมิดที่มันทำเห็นไหมปอปากับจำเลยเป็นผู้ทำละเมิดและต้องร่วมกันรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ทั้งสามในคดีก่อน เห็นไหมครับนี่คือข้อเท็จจริงที่เราคุยกันมาแล้วดังนั้นเมื่อปอปากับจำเลยเป็นผู้ทำละเมิดเห็นไหมมันทำละเมิดเหมือนกันน่ะดังนั้นมันเป็นหนี้ร่วมระหว่างปอปากับจำเลยครับก็เลยต้องแบ่งสัดส่วนความรับผิด ส่วนละเท่าเท่ากันตามมาตราสองเก้าหกที่เราคุยกันมาเห็นไหมก็หนี้เก้าแสนน่ะปอปากับจำเลยเป็นผู้ทำละเมิดก็จะต้องรับผิดคนละ สี่แสนห้าหมื่น ไง เห็นไหมครับในมุมของลูกหนี้นะครับส่วนโจทก์ล่ะ ดูนะส่วนโจทก์อะที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องรับผิดในคดีนี้ด้วยอะเพราะมันเป็นนายจ้างมันเข้ามารับผิดในฐานะนายจ้าง เห็นไหมฮะความรับผิดของโจทก์และปอปาจึงเสมือนเป็นบุคคลเดียวกันที่ต้องร่วมรับผิดกับจำเลย พูดง่ายๆก็คือไอ้ตัวนายจ้างอะครับ มันเป็นนายจ้างของปอปาใช่ไหมแล้วปอปามันไปทำละเมิดนะครับดังนั้นนายจ้างก็ต้องเข้ามาร่วมรับผิดกับปอปาด้วย นึกออกไหมครับตามมาตราสี่สองห้า เห็นไหมครับแต่นายจ้างอ่ะมันไม่ได้เป็นคนทำละเมิดที่มันต้องรับผิดมันรับผิดในฐานะนายจ้างและต้องรับผิดร่วมกับปอปาลูกจ้าง เห็นไหมครับแสดงว่าปอปาต้องรับผิดเท่าไหร่ไอ้ตัวนายจ้างก็ต้องรับผิดด้วย เห็นไหมครับฎีกาก็เลยบอกกับเราครับว่ามันก็เสมือนหนึ่งว่าไอ้ตัวนายจ้างกับปอปาเนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวกัน เป็นหนึ่งคนเห็นไหมมัดรวมกันเป็นหนึ่งคนแล้วจะต้องร่วมรับผิดกับตัวจำเลย เห็นไหมซึ่งก็คือในเหลืองเนี่ย เห็นไหมครับร่วมรับผิดกับในเหลืองในหนี้ เก้าแสน ก็เท่ากับว่ามันแบ่งกันคนละเท่าไหร่ฮะ สี่แสนห้าหมื่น ถูกแล้ว เห็นไหมครับเพราะมันต้องถือเสมือนว่านายจ้างเนี่ยเป็นคนคนเดียวกับลูกจ้างครับเพราะมันเข้ามาร่วมรับผิดในฐานะนายจ้าง เห็นไหมถือเสมือนเสมือนหนึ่งเป็นคนคนเดียวกันแล้วต้องร่วมรับผิดกับตัวในเหลืองจำเลย เห็นไหมก็รับผิดแบ่งส่วนเท่าๆกันก็คือคนละ สี่แสนห้าหมื่น ดังนั้นนะฮะเราก็สามารถตอบคำถามได้แล้ว ว่าในเหลืองมันสู้ว่ารับผิดคนละ สามแสน เท่านั้นน่ะได้ไหม ไม่ได้ นะครับเพราะความรับผิดของนายจ้างอ่ะก็คือรับผิดจากหนี้ที่ปอปาลูกจ้างอ่ะได้ไปทำละเมิดขึ้นก็คือจำนวน สี่แสนห้าหมื่น นี้ เห็นไหมครับดังนั้นเมื่อแบ่งเท่ากันนะครับในมุมของนายจ้างกับปอปาเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหมก็คือรับไป สี่แสนห้าหมื่น สองคนนี้รับไป สี่แสนห้าหมื่น ส่วนในเหลืองเนี่ย ก็รับไปอีก สี่แสนห้าหมื่น ดังนั้นในเมื่อนายจ้างจ่ายไป เก้าแสน ใช่ไหมครับก็มาไล่เบี้ยกับตัวลูกจ้างเนี่ย ให้จ่ายให้นายจ้างเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น ใช่ไหมแล้วความรับผิดของไอ้ตัวจำเลยความรับผิดของในเหลืองมันมีเท่าไหร่อ่ะก็ สี่แสนห้าหมื่น ไงดังนั้นมันก็เลยมาไล่เบี้ยกับตัวในเหลืองได้อีก สี่แสนห้าหมื่น เห็นไหมครับดังนั้นข้อต่อสู้ที่บอกว่าต้องแบ่งสัดส่วนคนละเท่าๆกันเป็นคนละ สามแสน อย่างเงี้ยก็เลยฟังไม่ขึ้นครับ เห็นไหมเราลองมาดูฎีกาต่อครับ ดูนะฮะ ดูนะดังนั้นเมื่อโจทก์ชำระหนี้ตามคำพิพากษาในคดีก่อนไปแล้วก็คือไอ้ตัวนายจ้างครับชำระไป เก้าแสน เต็มจำนวนแล้วย่อมมีสิทธิ์ได้รับชดใช้จากปอปาลูกจ้าง ใช่ไหมครับตามมาตราสี่สองหก ก็คือเรียกให้ตัวลูกจ้างเนี่ยชดใช้จำนวนหนี้ที่นายจ้างได้จ่ายไปได้ตามมาตราสี่สองหกแล้วจากนั้นก็รับช่วงสิทธิ์มาไล่เบี้ยจากตัวจำเลยได้อีกส่วนหนึ่งด้วย เห็นไหมฮะดังนั้นมันสามารถมาไล่เบี้ยทั้งกับตัวลูกจ้างแล้วก็ทั้งกับตัวไอ้ตัวจำเลยได้เห็นไหมครับดังนั้นที่จำเลยมันสู้ว่าโจทก์จำเลยปอปาเป็นลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษาตามคำพิพากษาในคดีก่อนเนี่ยต้องรับผิดคนละหนึ่งในสามส่วนก็คือคนละสามแสนเท่าๆกันเนี่ย ก็เลยฟังไม่ขึ้นครับ เห็นไหมครับเพราะมันต้องถือเสมือนหนึ่งว่าไอ้ตัวนายจ้างกับตัวลูกจ้างอะครับมัดรวมเป็นคนเดียว ใช่ไหมครับแล้วก็ไปร่วมรับผิดกับตัวจำเลย เห็นไหมครับมันก็เลยเหมือนมีแค่สองคนพอมีแค่สองคนนะครับความรับผิดมันก็แบ่งสัดส่วนคนละเท่าๆกันหนี้เก้าแสนก็รับผิดคนละ สี่แสนห้าหมื่น เห็นไหมครับเมื่อนายจ้างจ่ายไปเต็ม เก้าแสน เลยก็ไล่เบี้ยกับลูกจ้างได้ สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็ไล่เบี้ยกับตัวจำเลยได้อีก สี่แสนห้าหมื่น นั่นเอง เห็นไหมครับข้ออ้างของจำเลยก็เลยฟังไม่ขึ้นครับ เราก็สามารถตอบคำถามในประเด็นของเราได้แล้วว่านายจ้างที่ได้จ่ายไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับชดใช้จากลูกจ้าง เห็นไหมครับ สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็รับช่วงสิทธิ์มาไล่เบี้ยตัวจำเลยซึ่งเป็นบุคคลอื่นเนี่ยได้อีกเท่าไหร่ฮะ สี่แสนห้าหมื่น นั่นเอง เห็นไหมครับข้ออ้างของจำเลยก็เลยฟังไม่ขึ้น นึกออกไหมครับก็จะประมาณนี้สำหรับประเด็นฎีกาของเราในวันนี้โอเคนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ